รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
To be ทำให้เราสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้น สร้าง EQ สร้าง IQ To be มันทำให้เราเกิดขึ้นมาทุกวันนี้ ความภูมิใจของผมอ่ะอธิบายมาเป็นล้านกระดาษเนี่ยมันค่อนข้างยาก ไม่ว่าจะเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ใจดวงนี้ยังเป็น To be สวัสดีครับ ผมรพีพัฒน์แพ้วผาครับ ปัจจุบันทำหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ในพระสังฆราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมครับ พื้นเพของรัตนโกสินทร์ที่เนี่ยครับมันจะมีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เราติดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำเช่น มหิดล ศิลปากรดังนั้นมันจึงมีโอกาสที่เราสามารถที่จะปลุกปั้นวิชาการของเราได้อย่างเต็มที่ในมุมมองของวิชาการเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่เด็กต้องไปต่อคือต้องไปทำอาชีพเป็น ดังนั้นณตอนนี้คือเราได้มีการปรับแผนการเรียนใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแนะแนว ถ้าเด็กไม่รู้ข้อมูลล่วงหน้าว่าเด็กจะไปต่อยังไง เราต้องใช้อาศัยครูที่ปรึกษา เป็นครูแนะแนวของเราด้วย ดังนั้นข้อมูลส่วนใหญ่เราจะทำคลังข้อมูลให้กับครูที่ปรึกษา สามารถถ่ายทอดให้ลูกศิษย์เราได้อย่างครบถ้วน แล้วเราจะได้จะให้นักเรียนเราไปตรงสาขาได้ จุดเริ่มต้นเนี่ยของความมาเป็นครูมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นปมด้อยชนิดหนึ่งว่า มีคุณครูถามว่านักเรียนในห้องมีพ่อแม่คนไหนที่เป็นข้าราชการบ้างที่มีสิทธิ์เบิก ทุกคนยกมือหมดเลยเหลือผมคนเดียวที่เป็นลูกชาวนาก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นครูนะ แต่ก็ยังเป็นแค่ความฝันของเด็กคนหนึ่งจนกระทั่งว่าผมมาอยู่โรงเรียนอุตรดิตถ์มาเจออาจารย์แม่คนหนึ่งชื่ออาจารย์แม่ภาวินีธานะ แม่สุรักษ์หุ่นหล่อ อาจารย์แม่ปันจิตเวสานนทเวชซึ่งชวนผมจากคนที่ไม่ได้เรียนเก่ง แต่ เขาพยายามเฟ้นหาความกล้าของเราออกมา เขาก็เลยดึงมาทำงาน To be ด้วยกันรุ่นนั้นก็เลยยังเป็นอนุกรรมการเนาะทำโน้นทำนี้อย่าพาไปโน้นทำนี่จนเรารู้สึกว่า มันทำให้เรามี power มากขึ้น เราสามารถ show off ของความสามารถเราออกมาได้ เราจึงรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น เนี่ยครับคือจุดประกาย เราจึงรู้สึกว่าเนี่ยคือไอดอลของเรานะ เราจึงมั่นใจว่า เราอยากมาเป็นครู ความจริงเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกนะตอนนั้นน่ะก็คือเขาชวนไปทำกิจกรรมอันนู้นอันนี้มีกิจกรรมโรงเรียนเราก็ไปทำกับเขาพาไปดูงานต่างจังหวัดบ้างเรือนจำบ้างแล้วก็กลับมาถ่ายทอดมาคุยกันตบความคิดณตอนนั้นคือมันเริ่มแปลกใหม่กับ To Be ของโรงเรียนของเราแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพลังของยาเสพติดมันลดน้อยลงไปโดยปริยายรู้สึกว่าการที่มาอยู่ใน To Be เราอยู่โดยเราไม่รู้ตัวเรารัก To Be โดยที่เราก็ยังไม่รู้ตัวว่าเรารัก To Be เข้าไปแล้ว To Be Number One ที่นี่ อดีตท่านผู้อำนวยการท่านก็ ดูประวัติว่าเราเป็นประธานชมรม To Be ที่โรงเรียนเดิมท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะดึงมาทำ To Be ที่นี่ค่อยๆสืบสานไปหาทีมงานจากคุณครูทีมงานนักเรียนสมัยก่อนแล้วก็ใช้ทีมสภานักเรียนนั่นแหละเป็นทีม To Be ไปด้วย แล้วค่อยแยกวงออกมาแล้วพลังเครือข่ายของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นกระจายไปทั้งโรงเรียนณตอนนี้คือมันเป็นรูปเป็นร่างนะครับจนมันเกิดภาพความสำเร็จจนทำให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้มาเปิดป้ายชมรมและป้ายศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นของเราที่นี่ครับก็เป็นภาพแห่งความประทับใจในฐานะคนทำ To Be กับเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด ความภูมิใจของผม อธิบายว่าเป็นร้านกระดาษเนี่ยมันค่อนข้างยากไม่ว่าจะเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามใจดวงนี้ยังเป็น To Be จะอยู่ที่ไหนก็จะชวนคนทำ To Be เพราะมันคือสิ่งที่การสร้างคนแล้วคนที่เราสร้างออกไปสามารถสร้างสรรค์ให้สังคมเราอยู่ด้วยอย่างมีความสุขได้ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร To Be ทำให้รพิพัฒน์คนนี้ มีความกล้าที่จะทำความดีโดยที่เราไม่หวั่นเกรงกับอุปสรรคใดๆก็ตามที่อยู่ข้างหน้าเพราะ To Be สร้างให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งมาโดยตลอด ขออนุญาตฝากถึงทุกคนนะครับถ้ายังรู้จักคำว่า To be number one นะครับขอให้ทุกคน เดินเข้าไปอยู่จุดตรงนั้นแล้วท่านจะพบความสุขในการทำงานพบความสุขในการที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นเป็น To be number one เป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งพายาเสพติดแล้วชีวิตเราจะมีความสุขครับ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เราหากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
THEREAL1SPECIAL ขอแนะนำ ศิลปินบอยแบนด์น้องใหม่แห่งวงการ T-Pop โฟร์ทีน ก๋วยเตี๋ยว โรม ก้อง นินจา สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ YouTube Facebook The Real One Official
ก็เธอน่ารักก็เอาแต่ใจชอบวุ่นวายใจหวั่นไหวต้องยอมแพ้ทุกครั้งให้เธ อชนะไป เธอเป็นเจ้าหญิงชอบเอาแต่ใจ ชอบงงแงงงอแงกว่าใคร ก็ไม่รู้สินะทำไมต้องเป็นเธอ